หนูอะค่ะ
ทำไมไม่ป้องกัน
ด้วยความคืออาคะอย่างหนูก็ไม่ใช่อายุน้อยๆแล้ว
ครับ
หนูก็ไม่ได้อยากจะมาท้องไม่มีพ่อหรือว่ามาเป็น single mom หรือว่า ไม่ได้แต่งงานอะไรแบบนี้ค่ะผู้หญิงทุกคนก็อยากแต่งงานทั้งนั้นนะคะ
อืม
แต่ว่า ด้วยความคือเราถามเหมือนผู้ชายอาเป็นผู้ชายอะเวลาอารักผู้หญิงสักคนหรือชอบผู้หญิงสักคนหรือคิดว่ามั่นใจแล้วก็เชื่อใจในกันและกันอย่างเงี้ยอาต้องถามว่าเชื่อใจอาไหม
อืม
หนูก็ตอบว่าเชื่อใจ
อืม
มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้อง
ป้องกัน เขาถามว่าเชื่อใจเขาไหมเหรอ
มันก็ถามกันอย่างเงี้ยค่ะคือ
อ่ะ
เชื่อใจกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราเราไม่มีไม่ไปมีคนอื่นเขาไม่ไปมีคนอื่นแน่นอน
ช่วงนั้นเนี่ยหลังจากที่ขอเขาตรวจ ดี เอ็น เอ ชวนเขาตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วเขาไม่ตรวจเนี่ยนะ แล้วจากนั้นที่เขาหายไปนี่หายไปยังไงหายไปเลย
ค่ะแต่ว่าหนูก็ยังโทรไปนะคะโทรไปคืออาหนูท้องอ่ะแล้วหนูต้องปิดทุกคนอ่ะพ่อแม่หนูก็ไม่มีใครรู้สักคนญาติพี่น้องหนูก็ไม่มีใครรู้สักคน
ฮะ ครับ
คือ พอหนูไม่ให้ให้รู้ไม่ได้เลยหนูก็กลัวไปหมดเลยอะค่ะ
ครับ
แล้วอยู่ในบ้านคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูเหงานะอา
อืม
หนูท้อหนูเหนื่อยหนูกลัวไปหมด
คืออยู่คนเดียว
ค่ะจะกินจะนอนจะอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ จ้าจ้าจ้า
อ่าไม่เป็นไรฮะ
อืม หนูก็แมสเสจหาบ่อยๆแต่ถามว่าเขาโทรมาบ้างไหมก็มีอะค่ะ
อืม
คือด้วยความที่เราเราเหนื่อยเราท้องทีเราร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็หนูคิดว่า คือหนูว่าฟิล์มเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ
อืม
จิตใจเขาดีนะ
ครับ
แต่ด้วยความที่เรื่องกลัวเรื่องอะไรหนูเข้าใจหนูถึงบอกวันนี้หนูไม่อยากพูดเลย
แต่ที่บอกว่าบอกกับผมว่าจำเป็นต้องพูด
ค่ะ
นะฮะ แล้วหายไปแบบ ก็เหมือนแยกแยกกันเลยไหม
ค่ะ
คือตั้งแต่ที่ชวนเขาตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วแยกแล้วเขาไม่ยอมตรวจเนี่ยไม่เขาเขาเขาคิดว่าเขาเชื่อเนี่ย จากนั้นก็เหมือนแยกทางกันเลย
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะติดต่อเขา
ค่ะ
แล้วเขา ไม่ติดต่อกลับ
ก็มีคุยคุยแต่แป๊บเดียวอะแบบสองนาทีอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขายุ่งมากอะค่ะเขางานเขาเยอะ
นี่เป็นที่มาที่ทำให้ถึงวันนี้ เมื่อวานนี้ฟิล์มบอกว่ารอผลตรวจ ดี เอ็น เอ เขาจะยืดอกรับ แต่นี่บอกไม่ตรวจละ
เพราะว่าพอถึงวันนั้นนะอา วันที่หนูต้อง อยู่คนเดียวแล้วหนูแล้วหายไปแบบนี้แล้ว หนูรู้แล้วว่าหนูต้องเป็น single mom แน่นอนอะ
อืม
ใครดูแลลูกใครจะยังไง เพราะหายไปเลยอะค่ะ
อืม
ติดต่อกันทางหนู message ตลอดหนูเหงาหนูเหนื่อยหนูหิวหนูก็ message ตลอดผู้หญิงอะค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าเขาก็มีถ้าหนูโทรไปหลายๆ missed call เขาก็มีโทรกลับมาบ้างทำงานอยู่นะไม่ว่างนะอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเออเนี่ยเขาเหนื่อยนะเขารู้สึกแย่มากเขาแบบ เหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกไปเขาก็บอกเออเขารู้เขารู้อย่างเงี้ยค่ะ
แต่การไม่ตรวจ ดี เอ็น เอ นี่ถามตรงๆอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันอาจจะทำให้คนสงสัยว่า อันนี้ไม่กล้าตรวจหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่แน่ใจหรือเปล่า
ค่ะ ก็คือพอหลังจากที่หายไปอย่างเงี้ยหนูตัดสินใจเลยสองเดือนผ่านไป เอาวะโทษนะคะ ไม่เป็นไร ลูกคนเดียวแม่เลี้ยงได้ แม่ดูแลเอง ไม่มีพ่อไม่เป็นไร
อืม
อย่างน้อยแม่ทำผิดครั้งหนึ่งแล้วอะ ผิดพลาดที่แม่ไม่ได้ดูแลตัวเอง แต่แม่จะไม่ผิดซ้ำสองในการทำแท้งเด็ดขาดนะ หนูจะไม่ทำหนูจะไม่ฆ่าเลือดเนื้อของหนูเอง
ไอ้เรื่องทำแท้งมันเกิดขึ้นได้ยังไงความคิด
คือหมายความว่าไงคะว่าเราจะไม่เอาเขาออกเพราะว่า อย่างคนอื่นเนี้ยเขาพูดกับหนูว่าทำไมไม่ทำแท้งทำไมไม่เอาออกตัวเองอนาคตยังอีกไกลทำงานได้อีกเยอะ แบบถ้ามามีอย่างงี้เดี๋ยวอีกหน่อยไม่มีงานนะอีกหน่อยแบบอนาคตจะดับนะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็หนูไม่ทำ
เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจตอนเหมือนกับว่ายังไงฮะคือตอนนั้นตั้งใจว่าจะปิดเป็นความลับไปตลอด
ค่ะ
แล้วก็จะเลี้ยงเอง
เลี้ยงเองค่ะ เพราะว่าหนึ่งคืออย่างที่หนูบอกอะฟิล์มอะ ขอโทษที่เอ่ยชื่อค่ะ คือเขาอะค่ะ อนาคตเขายังอีกไกล
อืม
เขาแล้วเขาก็เป็นคนดีหนูเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าคนที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ทำไมหนูถึงรักเขาเพราะว่าเขาเหมือนหนูที่ว่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ครับ
ทำงานเริ่มจากไม่มีอะไรเลยจนมามีทุกวันนี้
ครับ
นี่คือสิ่งที่แบบดีที่สุดเป็นคนดีอะค่ะ
อืม
ไม่อยากจะทำร้ายไม่อยากจะให้เขาแบบไม่มีอนาคตน่ะ
แต่วันนี้เมื่อไปเป็นข่าวแล้วเนี่ยถ้าแอนนี่ไม่ตรวจ ด้านหนึ่งก็จะมีคนสงสัยว่าแอนนี่ไม่กล้าตรวจไม่แน่ใจหรือเปล่า
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งฟิล์มก็จะติดอยู่อย่างนี้ตลอดไป แอนนี่จะเปลี่ยนใจไหม
ก็เนี่ยหนูถึงบอกว่า ในเมื่อหนูตัดสินใจแล้วและหนูตัดใจแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะต้องมายอมรับลูกหนูอะ เพียงเพราะสังคมบีบบังคับให้ทำแบบนี้อะ อย่าดีกว่า เพราะว่าไม่ได้ทำด้วยใจตั้งแต่แรก ทั้งๆที่หนูบริสุทธิ์ใจและแสดงความบริสุทธิ์ใจไปตั้งแต่แรกอะค่ะ อืมถ้าเกิดว่าต้องทำเพราะสังคมบีบบังคับอย่าเลย
อืม
หนูเลี้ยงเอง
อืมอืม
หนูเลี้ยงเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาตรวจอะไรแล้ว
อืม ยืนยันว่าไม่ตรวจ
หนูเลี้ยงของหนูเอง
อืม
อืมไม่ต้องมาให้อะไรหนูด้วย
อืม
หนูไม่เอา
ครับ คือเรื่องเรื่องเงียบมาได้ขนาดนี้ที่แล้วมันหลุดออกมาเนี่ยถึงตอนนี้ก็ยังยืนยันว่าก็ไม่ต้องตรวจละ
อาคะ ถ้าหนูจะทำอ่ะหรือจะทำร้ายเขาอ่ะ หนูทำตั้งแต่แรกดีไหม
อืม
หนูปิดมาจนถึงคลอดเพื่ออะไรอ่ะหนูได้อะไรบ้างหนูมีแต่เสียน่ะ
นี่เลี้ยงลูกคนเดียวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วตั้งท้องอยู่คนเดียว
ค่ะ
แม่ก็ไม่รู้
คือแม่รู้ว่ามีน้องแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเพิ่งรู้เพราะเพิ่งรู้พร้อม ชาวบ้านวันนี้ค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ย
เมื่อเช้านี้
อืม
แต่แม่หนูคือแกเป็นชาวบ้านนะคะ แกคือหนูก็โตแล้วอยากพูดก็คือพูดไม่อยากพูดแม่ไม่ถาม
อืม อืม
เพราะว่าโตโตแล้ว
ครับ
ค่ะ
ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยืนยันว่าจากนี้ไปก็ฟังเหมือนกับว่าแอนนี่บอกว่าก็จบ
พอแค่นี้คือหนูก็อยากจะ ให้เรื่องราวมันจบไปเลยเพราะว่าหนึ่งอนาคตของเขาด้วย หนูอยากให้แบบคือหนูก็ขอ ขอพี่ๆด้วยค่ะว่า
อืม
ขอพี่ๆด้วยว่าแบบ อย่าแบบ ก็ไม่ใช่ว่าจะบังคับหรืออะไรนะคะแต่ว่า
คือมีสื่อมวลชนเป็นจำนวนมากอยู่ในห้องส่งเนี่ยนะ
ค่ะ
เชิญเลยฮะ
ขอพี่ๆนะคะว่าแบบหนูก็อยากทำงานหนูก็ยังอยากแบบเลี้ยงลูกของหนูต่อไปเลี้ยงแม่ของหนูเนี่ยค่ะตัวเขาเองเขาก็ ทำงานเขาเป็นซูเปอร์สตาร์เขามีแบบอนาคตอีกไกลมากอะพี่ให้เขาทำงานให้เขาแบบมีชีวิตที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่อยากจะแบบทำให้เขาแบบต้องมาแบบหล่นลงหรือตกต่ำอะไรเพราะเราค่ะ
ยังรักเขาอยู่ไหม
อืม ถ้าไม่รักคงไม่ทำให้ขนาดนี้มั้ง
วันหนึ่งจะบอกกับ ลูกว่ายังไง เมื่อวันหนึ่งที่เขาต้องรับรู้
ถ้าวันหนึ่งเขาโตขึ้นมาแล้วเขาได้ดูแบบรายการนี้ย้อนหลังนะ สมมุติว่าแบบ มีในอินเทอร์เน็ตนี้ค่ะ คือแม่ขอโทษนะ ที่ ที่มันเป็นแบบนี้แต่ว่า หนูอะ หนูไม่ได้ขาดอะไรนะ หนูไม่ได้ขาดอะไรเลยลูก หนูไม่ได้ด้อยไม่มีปมด้อยเลย หนูโชคดีกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ
อืม
หนูมีพ่อกับแม่อยู่ในคนคนเดียวกัน
ครับ น่าเสียดายที่ไม่มีเวลามากกว่านี้นะครับวันนี้ขอบคุณที่ให้ไว้วางใจที่จะมาพูดในรายการวันนี้นะฮะขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นและเรื่องเด่นเย็นนี้สวัสดีครับ
คุณค่ะ